โอเคฮะ ขออนุญาตเดี๋ยวพี่อ๋องต้องไปประชุมนะผมขออนุญาตลัดคิวก่อนแล้วกันนะเอาเป็น พี่อ๋องเล่าหุ้นเด่นก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บตกประเด็นอื่นกันต่อนะครับ
หุ้น ครับ
อ่ะวันนี้ก็พี่อ๋องมี paper ตัวโรงพยาบาลหนึ่งตัวก็คือตัว CHG นะซึ่งน่าจะเรียกว่า คนละทิศทาง
อืม
กับ บี ซี เอช ที่พี่อ๋องมาเตือนตั้งแต่วันอังคาร
ใช่ครับ
นะครับที่งบอาจจะดูแบบว่าค่อนไปในทางแบบแอบผิดหวังนิดๆนะฮะสำหรับตัว
แบบ
CHG ก็น่าจะเป็นลักษณะฟื้นตัวถูกไหมครับพี่อ๋อง
ใช่ครับ ก็ต้องเล่าให้นักลงทุนฟังนี้นะครับ CHG ในงบเขาอะนะครับหกไตรมาสหลังผมไปเปิดดูนะครับ ติดลบ year on year ไปห้า quarter ก็คือโต year on year เนี่ยแค่ quarter เดียวคือประมาณไตรมาสสามปีที่แล้ว เป็นช่วง high season ฉะนั้นเนี่ยพอติดลบทุก quarter เนี่ยราคาหุ้นก็เลยไม่ค่อย perform นะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับทีนี้เนี่ยปีนี้เราเชื่อว่าเทรนด์จะเริ่มกลับด้านแล้ว เรามองว่าควรจะโต year on year เนี่ยสี่ quarter ติดเลยนะครับ เริ่มจากไตรมาสหนึ่งนี้
อืม
นะครับอ่ะทีนี้ไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะครับเอ่ออันดับแรกเนี่ยรายได้อะที่เราลองคุยกับบริษัทมาก็คิดว่าน่าจะโต สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แถวๆนี้นะครับก็รายได้ทิศทางยังโตโอเคนะครับเพราะว่าเขามีเปิดโรงพยาบาลใหม่ก็คือที่แม่สอดแล้วก็ตัวที่ ศูนย์แพทย์เฉพาะทางที่ CHG สามนะครับฉะนั้นตัว top line ก็น่าจะโตได้ดีนะครับแล้วก็ เอส เอส โอ เนี่ยนะครับก็มีโควต้าของโรงพยาบาลใหม่นะครับฉะนั้นก็น่าจะปรับตัวขึ้นนะครับประมาณ หมื่น หัวโดยประมาณ แล้วก็ก็น่าจะโตสัก สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ทีนี้พอ top line โตค่อนข้างดีนะครับ สิบห้า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับแถวนี้นะครับก็ ต้องมาลุ้น margin แต่ว่าด้วยความที่แม่สอดอะนะครับเขาเปิด สอง คิว ปีที่แล้ว ฉะนั้น year on year เนี่ยฐานอะปีที่แล้วไม่มีแม่สอดอืมนะครับฉะนั้น year on year เนี่ยก็จะเหมือน margin drop นิดนึงนะครับแล้วก็แม่สอดน่าจะขาดทุนสักประมาณเกือบเกือบยี่สิบ ล้านนะครับเราก็ลอง preview ดูเนี่ยเราเชื่อว่าความจริงออร์แกนิกเขาน่าจะโตนะครับแต่ว่าโดนแบบลักษณะว่ามีแม่สอดมา drag นะครับก็ preview กำไรออกมาไตรมาสหนึ่งเนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบห้า ล้านนะครับก็อาจจะดูโตไม่เยอะนะครับ year on year เนี่ยโตสักประมาณ หกเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าถ้าเราบวกกับแม่สอดที่กินไปอยู่ประมาณ ยี่สิบ ล้านโดยประมาณนะครับอ่ะ ก็น่าจะโตประมาณ สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยความจริงก็คือทิศทางที่ค่อนข้างฝืนนะครับแล้วก็ถ้าเรามองไป quarter ต่อๆไปนะครับแม่สอดอ่ะเขาเริ่มเปิดตั้งแต่ประมาณ สอง คิว ปีที่แล้ว ฉะนั้นฐานเนี่ยมันจะเป็นแบบฐานเดียวกันละนะครับก็รอแค่แม่สอดเนี่ยปรับตัวดีขึ้น ซึ่งเราคิดว่าอาจจะเป็นสักครึ่งปีหลังปีนี้ ตอนนี้แม่สอดส่วนตัวก็ยังมีประเด็นนะครับ เพราะว่า ตรงชายแดนนะครับเขาก็จะมีเหมือนแบบเปิดได้ไม่เต็มที่เนื่องจากมีภาวะสงครามอยู่นะครับก็
อืม
ก็คาดหวังว่าทิศทางของเรื่องสงครามนี่น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ด่านนี่จะเปิดมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ถ้าเป็นเคสด่วนอ่ะยังเข้ามาได้อยู่นะครับทำเรื่องเข้ามาได้แต่ว่าถ้าเป็นแบบปกติเนี่ยมันก็จะเข้ามายากนิดนึงฉะนั้น flow ที่เป็นเอ่อ traffic ที่ CHG คาดหวังจากเอ่อผู้ป่วยพม่าเนี่ยก็ยังอาจจะต้องรอสักครึ่งปีหลังแต่ก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนศูนย์แพทย์เฉพาะทางเนี่ยก็เปิดประมาณกลางปีที่แล้วตอนนี้ก็ ramp up revenue ได้ค่อนข้างดี นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่เมื่อวันก่อนเรามาคุยเรื่อง บี ซี เอช ว่าโดนเรื่องคูเวตนะครับของ CHG อาจจะไม่ค่อยมีคูเวตฉะนั้นต่างชาติของ CHG ก็ยังจะโตได้ต่อในเลเวลประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ นะครับรวมๆเนี่ยเราก็มองทิศทางของ CHG เนี่ยเป็นลักษณะฟื้นตัวนะครับปีนี้เนี่ยน่าจะโตสัก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับกับจากจากกำไรประมาณพันต้นๆเนี่ย
อืม ตัวเยอะนะ
ลุ้นประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับแล้วก็ valuation เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าปีที่แล้วหุ้นไม่ perform นะครับฉะนั้น valuation เนี่ยก็อยู่แค่ประมาณ ยี่สิบสี่ เท่าโดยประมาณ นะครับก็ก็ถือเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ถ้าถามว่า bottom หรือยังผมว่า bottom แล้วนะครับต่อจากนี้น่าจะแบบ เป็นเชิงของการ improve margin ละนะครับจากสองโรงพยาบาลที่ที่เปิดไปช่วงประมาณปีที่แล้วนะครับ
โอเคครับ ก็ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สามบาทเก้าสิบ สำหรับ CHG ก็เรียกว่าเป็นโรงพยาบาลที่เราเริ่มกลับมา
ฟื้น
ชื่นชอบนะ เป็นลักษณะของโรงพยาบาลที่อาจจะก่อนหน้านี้ดูกำไรดูไม่ค่อยโต เพราะว่าเป็นช่วงของการแบบเปิดโรงพยาบาลใหม่
เปิดโรงพยาบาลใหม่ที่แม่สอดเนาะ
แต่ทีนี้พอมาครบ หนึ่ง ปีเนี่ย มันจะกลายเป็นการ
แม่สอดกำลังกลับมา
turnaround ฟื้นตัวแล้ว ก็แนะนำซื้อนะ CHG ราคาเป้าหมาย สามจุดเก้า แล้วก็ตัวชาร์ตเองเนี่ย ราคายังอยู่กรอบล่างเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเล่นง่าย โอ้โห ถ้าดูกรอบใหญ่พี่กด
ใช่
สองจุดแปด ถึงประมาณ
โอ้โห
สามจุดสาม
โหเปิดเปิดแกปเยอะ
นะครับ กรอบเนี่ยให้เทรดได้ประมาณสัก ห้าสิบ ตังค์ แล้วตอนนี้อยู่ใกล้กรอบล่าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดฟื้นนะผมว่า ขึ้นไปเหนือ สาม บาทเนี่ย
อืม
ถ้า earning เห็นการฟื้นตัวแบบนี้จริงๆเนี่ย ไม่ยาก
ก็เมื่อกี้ออกบอกว่าโตฟื้นตัวนี่ตั้งแต่หนึ่งสองสามสี่ขึ้นเลยนะ
ใช่
ขึ้นรายไตรมาสนะครับอันนี้สำคัญโมเมนตัมนี่แบบรายไตรมาสเลยนะครับ
ครับผมทั้งปีก็โต ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับตัว CHG นะครับ